สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Tumblr มี65 และ YouTube Rookie P Chanel นะคะ มาค่ะ เราจะมาแกะกล่องกันนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าแกะตรงถุงนี้ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นน้องเล็กน้องน้อยแล้วไปถึงน้องใหญ่นะคะ จริงๆจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ย เรียงตามอันนี้มาก่อนนะ มันก็ turn ขึ้นมา อันนี้ก็คือเราแกะแล้วก็เอาจากข้างบนลงไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะเพนขอ คลิปนี้เพนขอแกะตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ย เพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะคะ เพจเขาเพิ่งส่งมาให้เมื่อวานเลยที่เพนได้ pre-order ไป อันเนี้ยก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นสีอะไร เพราะว่า pre-order ไปเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็ลืม เพราะว่าอย่างข้างล่างที่ว่าเป็นกล่องใหญ่มันก็มาแบบเป็น 4-5 แก้วเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันว่ามันคือสีอะไร นะ ไปค่ะ ยังไงวะ ต้องหัก นี่ สัญญาว่าเดี๋ยวจะซื้อคัตเตอร์ละ ถ้าได้แบบออกจากบ้านอีกทีนะ ถ้าได้ไป Starbucks แถวบ้านอีกทีนะ มันจะมีBTS อยู่ข้างบน เดี๋ยวจะ ไปซื้อคัตเตอร์ละ รู้สึกอนาถาเหลือเกิน มาค่ะ แกะได้แล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เฮ้ย ฉันเห็นหลอดสีม่วงๆ นี่มาลุ้นไปพร้อมกัน นี่ มันคืออะไร อ่ะ ห่อกระดาษมาข้างในเราก็ยังไม่เห็นนะ ว่ามันคืออะไร อ่ะ ไปค่ะ โยน แบบขยะ มีตะกร้าขยะอยู่ตรงนี้ อ๋อ นึกออกแล้ว ต้องเป็นตัวของอเมริกาแน่นอน มีการแบบ spoil ไม่ได้พูด มา เรามาแกะไปพร้อมๆกันดีกว่า อ่ะ เปิดฝามาเห็นอย่างนี้ นึกออกกันไหมว่าคืออะไร มาเดี๋ยวเราจะถือชูแบบนี้แล้วก็แกะ จะได้แบบเห็นพร้อมๆกันเลยนะ มันจะใช่อันที่ฉันเดาหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันมี ถ้าเป็นไอตัว อเมริกาที่คิดไว้มันก็จะเป็นแบบ3สี หรือจะมีอีกอันนึงที่มันเป็นแบบ ไล่เฉดอะตอนนี้มันจะเป็นแบบ ไล่เฉดอะ จากอ่อนไปเข้ม นี่อันที่คิดไว้จริงๆด้วย ม่วงฟ้าขาว ปริ้งใช่จริงๆด้วยนะ อันนี้จำได้เพราะว่าเจ้าของเพจอะที่เพนสั่ง pre-order ไปอะเขาเพิ่งทักมาเมื่อวานว่าเฮ้ยพี่เพนส่งให้อันนี้ยังไม่ได้โอนตังค์ให้เขาเลย ขอโทษด้วยอะ แต่อันนี้เป็นน้องที่รู้จักกันนะแต่จริงๆก็ไม่ควรทำนิสัยแบบนี้นะคะตีเลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะเป็นน้องที่มาจากอเมริกานะคะรุ่นนี้นะคะสีนี้นะจะมี2ไซส์ก็คือ24ออนกับ16ออนนะคะซึ่งน้องเขาบอกว่าพี่อันเนี้ยคือเข้ามาแค่8ใบหนูส่งให้พี่ก่อนเลยนะแล้วก็เดี๋ยว แบบพอเขาเห็นว่าเราอ่ะชอบรีวิวคือต้องบอกก่อนว่าเพจเนี้ย รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเพราะว่าเป็นน้องในจังหวัดเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันเนาะ แล้วก็เขาบอกเฮ้ยเข้ามา8ใบแบบส่งให้พี่ก่อนเลยเพราะว่าพี่แบบเอามาทำคลิปจะได้แบบของมันจะได้มาเร็วแล้วก็ได้แบบเหมือนทันคนอื่นเขาอะไรเงี้ยอันเนี้ยพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องนุ้ยด้วยนะคะเพจ อ่ะเดี๋ยวเอาเพจให้ดู โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอี้ยวตัวไม่ไหวปวดเอวมากแม่ สักครู่สักครู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะคะ คือเพจอ่ะมันจะชื่อคล้ายๆกันหลายอันเราขอดูปัวปัวปังๆก่อน อ่ะชื่อเพจ Starbucks World Class นะคะ by นุ้ยนะ อ่ะถ้าใครแบบสนใจก็ไปดูกันได้ อันนี้ไม่ได้ค่าโปรโมทอะไรนะแต่ว่าที่บอกชื่อร้านเนี่ยเพราะหนึ่งเราอุดหนุนจริง ซื้อจริงได้ของจริงเผื่อใครตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะซื้อร้านไหนดีแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ร้านนี้ส่งจริงไหมเป็นแก้วแท้ไหมอันนี้ก็ของปลอมก็ระบาดเยอะนะเดี๋ยวจะมีแผนอยู่ว่าจะสั่งของปลอมมาแล้วมาเปรียบเทียบของจริงนะเดี๋ยวมาดูกันทุกคนอ่ะสรุปนะคะน้องคนนี้นะก็ได้มาจากเพจนี่แหละ Starbucks World Class by นุ้ยนะคะของคุณน้องเขา นะเดี๋ยวลองเอาหลอดอะมาแกะใส่แบบ ให้มันดูสมถากันหน่อยดีกว่าว่า อุ้ยหลอดตอนแรกดูในนี้นึกว่ามันเป็นสีม่วงแบบ สีพื้นมันไม่พื้นจำเป็นแบบสไปรัลแบบที่เราชอบนะคะ เป็นเกลียววังน้ำวนใส่ชนวนเชี่ยว โอ้ย อ๋อมันติดไอ้ตรงนี้ นี่เป็นเกลียวนะจ๊ะแม่ บริงบริงอยู่นะคะถ้าเกิดเอามาใส่ก็คือสมถาเลย นี่เลยนะคะ อันนี้รู้สึกเพนจะสั่งไปใหญ่1เล็ก1ก็คือ24ออน1แล้วก็16ออน1แต่ว่า16ออนเนี่ยก็คือยังไม่เข้าของยังไม่เข้านะ ก็รอนะคะ ก็เดี๋ยวไว้น้อง16ออนมาก็จะมารีวิวพร้อมกันอีกทีแล้วกันเนาะว่า คุณน้องเขาสองไซส์แล้วเป็นอะไรยังไงนะคะ แต่ตอนนี้มารับชมความงามของพี่ใหญ่24ออนก่อนนะคะ อ่ะนี่ รุ่นนี้นะเขามีความไล่เฉดสีอะไรแบบ ถ้าให้เพนรู้สึกนะก็คือ feel แบบ mermaid นะก็คือแบบม่วง ฟ้า ขาวเนี่ยขาวแล้วก็ไม่ได้แบบขาวธรรมดานะแบบเหลือบๆแบบ เหลือบๆ bling ๆเห็นปะ เนี่ย อ่ะให้ดูความม่วง ฟ้า ขาว bling bling นะ คล้ายๆคล้ายๆสียูนิคอร์นอะเหมือนมันเอาแก้วใบนั้นใบนี้มา collab กันแต่เอาจริงนะอันนี้เมาท์นอกเรื่องจากใบนี้ไม่ทำสีส้มมาเลยเป็นคนชอบสีส้ม ไม่ทำสีส้มมาเลย ชมพูเนี่ยทำมาประมาณ78เฉด อ่ะบ่นทำไมเนี่ยกลับมาอ่ะดูความน่ารักของน้องนะความที่ไล่เฉดเดี๋ยวเพนจะหมุนให้ดูนะ นี่ ปรุงปริง สวยเนาะ นี่ สวยมากทุกคน นะ อ่ะนี่ USA นะคะมาจาก USA นะคะดูฝาของเขา เอ๊ะมันออกม่วงหรือใสเดี๋ยวพี่ขอแกะดูก่อน มันออกม่วงมันออกม่วงนะเพนว่าไม่ใสมันออกแบบม่วงอ่อนๆแบบม่วงใสอะมันจะไม่ใช่ใสจริง แบบรุ่นอื่นนะอันนี้เพนว่าออกม่วง นะคะข้างในก็จะมีความ สองชั้นแบบนี้ นะคะ มีความ bling bling แบบเขาเรียกอะไรโฮโลแกรมเหรอสีอย่างเงี้ย นะ ก็สวยนะสมถาของอเมริกาคืออเมริกาก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า สวยนี่ได้ของอเมริกามาอีก2อัน แกะไปแล้วแต่เดี๋ยวเอามาเป็นรีวิวให้ชมแบบ ไม่ใช่ unbox อะแต่จะเป็นแบบว่าอันนี้เป็นรุ่นที่แบบตามหาอันนี้เป็นรุ่นที่อย่างนั้นอย่างนี้แบบเอามาเล่าความรู้สึกแล้วกันเนาะอ่ะน้องคนนี้ unbox น้องคนนี้พอแล้วก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไว้น้องลูกเล็กมาเมื่อไหร่นะคะก็จะเอามารีวิวคู่กันอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามชมนะ แล้วก็ ใครชอบยังไงเกี่ยวกับคลิปแก้ว Starbucks ไม่ว่าจะเป็น Unbox แกะกล่องแกะถุง หรือรีวิวแบบนู่นนี่นั่นใดๆ กดติดตามกด Subscribe YouTube นี้ไว้เลยนะคะ เพนจะอัพเรื่องแก้ว Starbucks นะคะ ทุกวันเสาร์9โมงนะทุกคนทุกวันเสาร์9โมงนะคะ แต่บอกก่อนว่าช่วงนี้นะคะ จะอัพแก้วทุกวันเลย เพราะว่า มีกล่องที่ยังเหลือคลิปนี้เป็นคลิปที่2ที่เรา ทำคลิปเปิดถุง unbox นะ เพราะว่าตอนนี้คือของมันมีเยอะมาก คลิป unbox เราจะต้องลงให้เร็วหน่อย เราก็เลยแบบเดี๋ยวช่วงนี้ขอลงทุกวัน9โมงนะคะ นี่ยังเหลืออีก1 2 3 4 ก็เหลืออีก4กล่อง รวมในคลิปนี้เป็น5ก่อนอันนี้เป็น6ก็คือ6วันก็อาทิตย์หนึ่งตอนเนี้ยทุกวัน9โมงมาดูได้เลย แต่หลังจากนั้นนะคะ หลังจากอาทิตย์นี้ไปก็ จะเป็นทุกวันเสาร์นะ ทุกวันเสาร์9โมงนะคะ ตอนนี้คือเพนพยายามจะจัดระเบียบคลิป เพราะว่าเนื่องจาก YouTube เนี่ยจริงๆเริ่มต้นเลยนะคะ เพนทำเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ แต่อันนี้เป็นงานอดิเรกที่เพนชอบ และเพนก็อยากจะอัพ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้เข้ามาดูได้รู้ว่าแล้วถ้าฉันจะมาดูแค่แก้วอ่ะฉันไม่ได้รู้ต้นไม้ฉันต้องมาวันไหน ก็คือวันเสาร์นะทุกคน แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าถ้าอันไหนที่มันเป็นแบบ unbox มันต้องแบบเร็ว มันต้องตอนนี้ หรือมันเปิดขายวันนี้ แล้วเพนจะต้องอัพวันนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเขาลงขายเขาจะลงขายวันธรรมดา เพนอาจจะแบบเหมือนเป็นคลิปที่ลง แบบ real time หรือลงเลยก่อนนะคะ แต่วันเสาร์ก็ยังจะมีคลิปอยู่นะคะทุกคน ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่กดติดตามนะคะ